สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Novaling RO อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เราก็อยู่กับของสวมใส่ Genetic นั่นเองนะครับ ครับผมก็มีเพื่อนคนหนึ่งเขาสอบถามเขาบอกว่าพี่ๆช่วยแนะนำของสวมใส่ของ Genetic หน่อยได้ไหมครับได้เลยครับผมทำคลิปให้เลยไม่ต้องห่วง ในส่วนของตัวของสวมใส่ของ Genetic เนี่ย คุณอาจจะต้องใช้งบทำนิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณยิงไม่แรงเนี่ยผมบอกเลยว่ามันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างเปลืองมากเลยครับอันนี้ผมเปรียบเทียบให้ฟังนะสมมุติ แม็กมาลิงแม็กมาลิงก่อนเลยเลือดประมาณ10,000ถ้าคุณทำของไม่ดี เวลาคุณไปเก็บเลเวลอะครับก็เหมือนกับว่าคุณต้องใช้กระสุน2นัดในการยิงแม็กมาลิง1ครั้งนะครับมันจะไปเปลืองตรงนี้นี่แหละมันไม่ใช่อะไรหรอกนะ แล้วทีนี้เนี่ยปัญหาใหญ่เลยก็คือยิ่งคุณยิงเยอะค่ากระสุนยิ่งแพงนะครับกระสุน Genetic เนี่ย 1,000 ลูก Iron Ball นะไอบอลที่มันเป็นรูปดาวอันเนี้ยนะ 1,000 ลูกเกือบ M นะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องทำยังไงก็ได้ให้มันเป็น one hit เพื่อที่เราจะประหยัดที่สุดหรือถ้าใครเป็นคนที่มีงบอยู่แล้วก็ทำของสวมใส่ให้มัน one hit เพื่อที่จะประหยัดเวลาในการ ฟาร์มในการวนรอบหามอนให้เร็วที่สุดนะครับ โอเคไม่นอกเรื่องแล้ว เราไปเริ่มกันที่ ประดับไม่ใช่ประดับสิต้องเริ่มที่ส่วนหัวก่อนนะครับส่วนหัวเนี่ยหลังจากที่มีการอัพ patch ล่าสุดเข้ามานะครับก็มีกัปตัน Hat เข้ามาแล้วนะครับผมกัปตัน Hat ตอนนี้ราคาก็ไม่แรงอุ้ยโทษนะครับ นี่กัปตัน Hat มีเต็มเลย แล้วก็ออกไม่ยากด้วยนะครับผม อันนี้กัปตัน Hat ผมแนะนำนะครับเป็นงบที่แบบค่อนข้าง budget นิดนึงมีคน test damage ดูแล้วนะแต่ว่าผมลองไป test เองแล้ว มันก็ยังไม่ชนะอ5ดีนะครับไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นที่ของสวมใส่ทั้งหมดด้วยหรือเปล่า ตอนแรกมีคนบอกว่ามันแรงกว่าอ5แต่ว่าผมลองดูแล้วมันก็ยังไม่แรงกว่าอ5นะอันนี้ผมไม่รู้นะครับแล้วแต่คนที่เขา คือแต่ละคนก็ใส่เซตไม่เหมือนกันผมไม่แน่ใจว่ามัน ต้องไปบิวยังไงให้มันแรงกว่าอ5นะครับ โอเคชิ้นต่อไปนะครับสำหรับคนมีแบบงบไม่เยอะก็เป็นบวก7 Gemini Crown นะครับเอ้ย ใช่ Gemini Crown ครับที่บวก7แล้วได้แท็กอีก30นะครับนั้นก็ เป็นหมวกที่ค่อนข้าง งบน้อยแต่ว่าให้ status ที่ค่อนข้างดีนะครับคือ Attack บวก30 ใส่ Dark Pinguicula ก็เป็น Attack 40 นะครับอันนั้นก็ค่อนข้างโอเคอยู่ อันต่อไปนะครับนี่ก็ budget เหมือนกันเป็น All 3นะครับหมวกอินโดนีเซียเบเล่นะครับนี่ผมไม่มีน่าจะขายไปแล้วนะ อินโดนีเซียเบเล่ครับ อันนั้นก็โอเคนะครับคือเป็นรอง All 5ห่างแค่2 stat เองแล้วก็ ไม่เยอะนะ2 stat เองเอาไปใส่อย่างอื่นก็ได้นะครับโอเคชิ้นต่อไปนะครับก็คือหมวกแกะนั่นเองครับหมวกแกะที่ใช้คู่กับเจ้ากุหลาบนะครับไม่มีให้ดูเหมือนกันเดี๋ยวผมแปะหน้ามันไว้ให้นะครับ ก็คือเจ้ากุหลาบกับหมวกแกะเนี่ยเป็น combo คู่กันนะครับ กุหลาบไปไหน กุหลาบหาย โทษนะครับ อ้าวกุหลาบหายไม่เป็นไรก็คือมันเป็น combo คู่กันมันจะตีแรงขนาดแรงขึ้นตามจำนวนที่เราบวกตามหมวกแกะนะครับอันนี้คือเป็น combo คู่ของหมวกแกะกับกุหลาบนะครับมีโอกาสให้ pierce level 1ด้วยมั้งแต่ผมไม่เคยใช้นะก็เห็นเพื่อนๆแนะนำมาว่ามันค่อนข้างแรงทีเดียว โอเคชิ้นต่อไปนะครับมีงบสูงหน่อยนะก็คือ King of Tiger Doll นะครับหรือว่าเจ้าหมวกเอ็ดการ์นั่นเองหมวกเอ็ดการ์ ก็มีโอกาส proc เปลี่ยนร่างเป็นเอ็ดการ์นะครับและเราจะตีแรงขึ้นมากๆเลยบอกเลยว่าหมวกนี้ ค่อนข้างดีในระดับหนึ่งนะครับ ส่วน หมวกที่ไว้สำหรับตีบอสนะที่ทุกคนคิดว่าน่าจะต้องมีนะครับก็คือเจ้าอ๋อนี่ไง Scarlet Rose ผมใส่อยู่โถ เจ้านี่ครับผม ไหนว่านี่ Lord of Death ครับ Lord of Death จะตีแรงตีบอสแรงขึ้นอีก 10% ครับแล้วตั้งแต่บวก5ขึ้นไปจะแรงขึ้น อีก 1% ตาม Attack ของอาวุธนะครับหมายความว่าถ้าคุณใส่ Hurricane Fury แล้วเจ้าบวกนี้บวก 10 คุณจะได้ Attack เพิ่มขึ้นอีก 5% มันไปคิดในส่วนของสมการไอ้นั่นนะที่มันไปอยู่ใน Attack อะ Attack มันเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับมันจะบวกในส่วนนั้นแต่ว่าความเสียหายบอส monster ก็จะไปรวมกับผลของความเสียหายของม้าดำนี่ได้ all stat บวก1ด้วยนะมีรูอีกต่างหาก ตอนนี้ผมยังไม่ได้ใส่การนะครับโอเคชิ้นสุดท้ายก็คือหมวกแกะนะครับผมอมิสเบเล่นะครับตอนนี้ผมก็หาซื้ออยู่แต่หาซื้อไม่ได้เลยครับผม หายากจริงๆน่าจะหมดไปแล้วในเซิร์ฟก็ได้แต่วอนขอว่า ให้ท่านพี่ GM ทั้งหลายเอากลับมาขายใหม่นะครับแล้วเราจะหาซื้อกันอมิสเบเล่นี่น่าจะเป็นหมวก meta สำหรับ Genetic ใน patch นี้แล้วผมคิดว่าน่าจะเป็น meta อีกสักพักเลยนะครับคือใส่คู่กับดาบฟ้าแล้วคุณจะ cast cannon แรงมากๆและ Attack มันค่อนข้างสูงมากครับยิ่งถ้าเป็นหมวกอมิสเบเล่ บวก10ขึ้นไปจะทำให้ปายาไร้หลอดได้เลยรวมผลของ Temp Dex ด้วยแล้วนะ Temp Dex อีก 0.5 แล้วก็บวก15 อมิสเบเล่ก็คือปายาไร้หลอดแน่นอนครับ ต่อไปนะครับส่วนกลางก็ไม่มีอะไรมากครับเพราะว่าตอนนี้ตัวเลือกน้อยมากเลย ถูกสุดน่าจะเป็นโลโบไอนะครับแต่ถ้าใครใส่หมวกแกะแล้วคงไม่ต้องใส่ส่วนกลางมั้ง อ่ะถูกสุดน่าจะเป็นโลโบไอนะครับชิ้นที่2ที่ถูกลงมาอีกนิดนึงไม่สิต้องบอกว่าแพงมาอีกนิดนึงก็เป็นส่วนของเอเวนเอียนะครับหรือว่าหูเอลลูนั่นเองมันเคยมีมากล่องหนึ่งนะตอนนี้ไม่รู้หายไปไหนแล้วแล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับที่กำลัง อยู่ณตอนนี้เลยก็คือเจ้า นกพิราบนั่นเองครับนกพิราบสล็อต all stat บวก1มีโอกาสใช้ลูวอชเมื่อโดนโจมตีนะครับ มาถึงส่วนปากข้างล่างนะครับ ตอนนี้เนี่ยเป็นข่าวดีของชาวเจเนมากเลยเพราะว่าเจ้า Demon Blue Poling Bubble เนี่ยมันราคาตกแล้วนะครับเพราะว่ามีเจ้า ปลาทอง Golden Fish เข้ามาแทนนะครับผมอันนี้ก็ เป็นตัวเลือกที่น่าจะเป็น budget ได้แล้วนะซามูไรผมว่าน่าอาจจะตกยุคไปแล้วก็ได้นะครับผมไม่แน่ใจนะใครยังใส่ปากสามูอยู่ก็โอเคนะครับแต่ว่าผมแนะนำว่าถ้ามีงบทำของมาอีกหน่อยหนึ่งใส่ Demon Blue Bowling Bubble ดีกว่าครับนี่ stat มันค่อนข้างดีนะครับ INT บวก1 DEF บวก1 MSP บวก100 Attack บวก5 M Attack บวก5นะครับ บวกตรงๆเลย ใส่แทนก่อน อ่ะมาถึงส่วนตัวนะครับ body ใน body armor เนี่ยส่วนตัวแล้วผมใส่อยู่2อย่างนะครับก็คือเสื้อลายครับผมเสื้อลายนี่ก็เอาไป off กันก่อนได้เลยนะครับแล้วก็เฮ้ยไม่มี2ตัวว่ะ เอ้ย เสื้อลาย B2 ผมอาจจะใส่การ์ดเป็นพวกเสื้อธาตุต่างๆนะครับแล้วก็ไป off แบบ DEX 3 INT 3อะไรอย่างนี้จะดีที่สุดนะครับหรือ Strength 3ก็ได้สำหรับใครเอาไว้ปายานะครับ นี่ส่วนใหญ่ก็เป็นครับ DEX 3 INT 3แต่เวลา off เนี่ยมันจะมีค่า off อยู่ประมาณ 400,000 แล้วถ้า off ไม่ติดมีโอกาสแตกนะครับไม่ได้มีโอกาสแตกมันหายไปเลยครับส่วนใหญ่มันหายไปเลย โอเคหรือใครจะประหยัดหน่อยก็จะเป็น Lord Coat นะครับ Lord Coat ก็ drop จากม้าดำหาได้ทั่วไปครับราคาไม่แพงมากพอจับต้องได้เสื้อลายเนี่ยจะราคาแพงมานิดนึงอีกอันนึงก็คือ Diabolus Robe นะครับ Diabolus Robe หรือว่าเกราะหนัก Diablo นะครับเกราะหนัก Diablo เนี่ยค่อนข้างดีเลยถ้าไป off ด้วยนี่มันจะยิ่งดีมากครับอย่าง อ่ะดู stat มันก็คือ Strength บวก2 DEX บวก1 MSP บวก150ป้องกันสถานะ stun และ stone 5% เมื่อใส่คู่กับ Diabolus Ring ได้ attack บวก3% M attack บวก3%นี้ก็ค่อนข้างโอเคในระดับหนึ่งครับเป็นของกลางๆและที่สำคัญคือมันสามารถ enchant ได้นะครับนี่ผมไป off int 3มาจริงๆอยากได้ DEX นะทำ Light Lord ไม่ได้เลย ก็คือถ้าใครทำ Light Lord ได้แล้วเนี่ยผมแนะนำว่าให้เทไปที่ INT เลยนะครับเพื่อเราได้ card cannon แรงๆปิดมอนได้เร็วขึ้นอ่ะมีเสื้อนอก meta 2ตัวที่คิดว่าคนน่าจะใส่กันนะก็มี Green Operation Coat นะครับสำหรับการฟาร์มทำยาปลา Green Operation Coat สามารถแลกได้ที่ Biolab นะครับผมคือเก็บเจ้า Wheel of Warrior พวกเม็ดทองเม็ดขาวอะไรพวกนี้ไปแลกนะ แล้วก็เจ้า Boyata Armor นะครับผมเห็นบางคนก็ใส่นะคือเหมือนกับว่าเขาขี้เกียจเคลือบมั้งก็คือมันไม่มีมันแตกครับแล้วก็ลดความเสียหายจากไร้ธาตุอีก 7% นะครับไม่แน่ใจว่าเหมือนเรดิกหรือเปล่าหรือว่าเป็น skill เฉพาะไร้ธาตุนะครับโอเค ผ่านไปที่ garment นะครับผม garment เนี่ยก็จะเป็นเจ้า มับหนอนนั่นเองครับไม่ต้องคิดอะไรมาก Special Int นะครับหรือว่า Special Dex หรือ Special Strength ก็ได้3อย่างอันนี้ผมก็ยังหาถูกใจไม่ได้นะครับก็คือใส่ Int 5 Int 2ไปก่อนแล้วก็ใส่การ์ดเรดิกตาม ระเบียบนะครับผมเพราะว่าเราใส่รองเท้าเทียมนั่นเองหรือถ้าใครมีงบหรือว่าดวงดีอยู่นะครับก็บวก9 Bravery Back หรือกระเป๋ากรีดนั่นเองนะครับบวก Attack ค่อนข้างเยอะและก็ค่อนข้างดีและ หรือว่าใครจะใช้เจ้า ปีกใหม่ที่กำลังจะเข้ามานะครับ Off EA ได้ด้วย ก็ใคร damage สุดก็ใส่ไปเลยก็ได้นะครับแต่ผมแนะนำว่า ปีกนี้มันก็ไม่ได้ดีอย่างที่คิดนะครับคือ ก็เอามาได้แหละคือเอามาพอก้อมแก้มได้แต่ว่า สุดท้ายแล้วผมว่าปีกดำน่าจะดีสุดสำหรับ meta นี้นะครับ โอเคเราไปถัดกันที่รองเท้าเลยนะครับ รองเท้าเนี่ยโอ้ยขอโทษครับ รองเท้านะครับอ่ะเอาโล่ก่อนดีกว่า off hand นะครับ Off hand เนี่ย เรื่องอาวุธเดี๋ยวผมขอเว้นไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าอาวุธเนี่ยมันค่อนข้างเยอะมากเลย Off hand อันนี้ผมใส่ Platinum Shield กันทุกขนาด 15% เอ้ยกันขนาดใหญ่และขนาดกลาง 15% นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่บอส มันเป็นขนาดใหญ่และขนาดกลางขนาดเล็กจะน้อยมาก แล้วก็ป้องกัน Undead 10%มีโอกาส 40%ที่จะซ้อนเวทมนต์แต่ว่าโอกาสน้อยมากครับผมอย่าไปเชื่อมัน ก็ Platinum Shield ก็กลางๆครับ ราคาไม่แพงมาก คือถ้าใครไม่อยากไปตีบวกโล่หรือว่าจะใส่เป็นโล่7สีก็ได้ครับผม โล่7สีแล้วก็ใส่โฮเดมลินมันจะป้องกันขนาดเล็กด้วยมั้งถ้าหมดจะไม่ผิด แต่ว่าผมใส่ Platinum Shield ดีกว่า เพราะว่าหมดส่วนใหญ่ก็เป็นขนาดกลางแล้วก็ขนาด ใหญ่อยู่แล้วนะครับ ก็มี combo โลจานกับโอลินโกฟก็โอเคครับ ก็คือใส่ได้เหมือนกัน Badium Shield ก็ได้เลือดด้วย หรือตอนนี้ถ้าดีที่สุดนะ เท่าที่ผมเห็นนะ ไม่นับโลวานะครับ มันก็จะเป็นเจ้า Shield of Eon นะครับ Shield of Eon เนี่ยได้ HP 500 MSP 50 ป้องกันทุกท่า 10%เรียกง่ายว่าน่าจะเป็น โลวาเล็กเลยดีกว่าครับ คือโลวาเล็กเลยดีกว่า เพราะว่าโลวามันป้องกันทุกท่า 20%ใช่ไหมมี all stat ด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิด อันนี้ก็เหมือนเป็นโลวาเล็กครับ กันน้อยลงมา 10%แต่ว่าดีเหมือนกัน ลำป้องกัน 5 น้ำหนักเบา แต่ว่าข้อเสียคือใช้ได้เร็ว 130 นะครับ มีรูเหมือนกันด้วย อันนี้ผมยังไม่ใส่การ์ดนะหาการ์ดใส่ไม่ได้เลย หา list อยู่นะครับ อ่ะแต่ก็ชิ้นสุดท้ายนะครับ ส่วน off hand ก็ต้องเป็นโลวาแน่นอนครับ โลวานี้น่าจะดีสุดใน patch นี้แล้ว และน่าจะดีไปอีกหลาย patch เลยครับ การทุกท่านี่หายากมากเลยนะ การ์ดนี้แนะนำให้ใส่นะครับ ก็คือใส่ตามประเภทเลยครับผม อย่างของผมจะส่วนใหญ่ผมเน้น burst boss ก็คือมีพวกกัน demon กัน angel แล้วก็ ใคร ถ้าเกิดมีตี้นะ ก็หาพวกอลิสมาใส่เลยก็ได้ครับ กันพวก skill จากบอสไปเลยดีกว่า อ่ะ ชิ้นต่อไปมาที่รองเท้าครับ รองเท้าเนี่ย ก็เลือกอะไรมากไม่ได้ครับ เราโดนมาครับใส่รองเท้า Temp มาอยู่แล้ว หรือว่าใครจะใส่ rune boot ก็ได้นะ แต่ว่าผมไม่ค่อยแนะนำให้ใส่ rune boot นะครับ Temp ที่คุ้มที่สุดสำหรับเรานะครับเพราะ น่าจะเป็น Temp Dex นะ Temp Dex เนี่ยมันจะเลยถ้าเกิด Dex มากกว่า 110 มันจะลด fix cast อีก 0.5 วินาทีพลังโจมตีระยะไกลเพิ่มอีก 5%ผมไม่แน่ใจว่าตรง พลังโจมตีระยะไกลบวก 5%เนี่ยต้อง Dex 120 ก่อนหรือเปล่า แต่ดูแล้วคิดว่าน่าจะต้อง Dex 120 ก่อนนะครับ พลังโจมตีระยะไกลถึงจะบวก 5%นะ ก็พอใส่ Temp Dex แล้วเนี่ย เราจะปายาเร็วขึ้นครับ แต่ถ้าใครใส่หมวกแกะบวก 15 ด้วยคือปายาไร้หลอดเลยแน่นอน เพราะว่าปายาเราโดน fix cast 1วินาทีนะครับ มี hard animation ด้วยมั้งนิดนึงจะไม่ผิดนะ หรือไม่มีไม่รู้ แต่ค้าง cannon ครับ มี hard animation เราต้องลดโดยการใช้ เร็วสุดน่าจะเป็นการแปลงร่างครับผม แต่ว่าแปลงร่างเนี่ยมันยังไม่มานะไอตัวที่สามารถลด hard animation ประมาณ 0.6 วิไปได้นะครับ อันนี้ก็ off EA ตามระเบียบนะครับ EA แน่นอน อีกอัน off สุดท้ายเนี่ย ผมแนะนำว่ามันได้หลายอันมากเลย Runaway Magic ก็ดีครับ ทำให้ Cannon แรงขึ้น และส่วนตัวว่าผมคิดว่า Runaway Magic น่าจะดีที่สุด เพราะว่าผมใช้ใน IRO เนี่ยมันค่อนข้างดีนะ Hawkeye Hawkeye ก็ดีครับทำให้เราไร้หลอดสักระยะหนึ่งก็ยิงแรงขึ้นนิดหนึ่ง ส่วนตัวแล้วเห็นเขาใช้ Lucky Day กันครับ Lucky Day มันติดค่อนข้างง่ายนะ แต่ผมไม่ค่อยชอบ Lucky Day ครับ ผมชอบ Hawkeye มากกว่า ถ้าให้เลือกใช้นะครับ Hawkeye กับ Runway Magic น่าจะดีกว่า แล้วก็ Bear Power ครับผม Bear Power นี่มันเสียอย่างหนึ่งตรงที่เซิร์ฟเรามันไม่ค่อยมีคนทำยาอะโลเวล่ามาขายนะครับ ถ้ามีเนี่ยผมก็ คิดว่าน่าจะทำได้ครับ หรือว่าถ้าใคร อยากให้มัน proc ติดง่ายๆก็คือ เวลาล่าบอสนะครับ ก็คือให้ลูกน้องบอสตีเราดูขนาดลูกน้องบอสนะไม่ใช่แบบโอ้โหแม่งลูกน้องบอสวางอย่างนี้ก็ไม่ไหวครับตีตายก่อนแน่นอนกว่าจะติด Bear Power ก็คือ Bear Power มันต้องโดนตีนะ หรือว่าใช้อะโลเวล่านะครับ ได้ 2 อย่างเลย แล้วก็ Speed of Light นะ Speed of Light จะทำให้เรา เหมือนกับเป็นอมตะแป๊บนึงอ่ะเพราะว่ามันบวก dodge เยอะมากเลยครับ บวก Perfect Dodge มั้งผมจำไม่ผิดคือแบบอยู่ดีมันจะหลบพิวขึ้นมาเลยครับ แล้วก็ทำให้เรายิง cannon ได้รัวมากขึ้นนะ ผมเคยใช้อยู่ครั้งหนึ่งแล้วก็ขายทิ้งไปแล้วครับผม ต่อไปก็เป็นพวก Temporal Strength กับ Temporal Int นะครับ ใครเล่นสายไอ้นั่นมาเนี่ย ก็น่าจะรู้ว่าถ้าอัพ Strength 120มั้งกับ Int 120ได้ M Attack กับ Attack อีก 50 แล้วทุกๆการตีบวก 3 เนี่ย ของ Strength Temp Dex เอ้ย Temp Strength เนี่ยมันจะได้ Attack อีก 7 มั้งครับ ถ้าตีบวก 9 ก็คือได้ Attack อีก 21 ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้เล่นสายนั้นนั่นเอง ผมว่า Temp Dex น่าจะดีสุดสำหรับ เจเนนะครับใน patch นี้ ส่วนต่อไปนะครับ ผมขอข้ามไปที่ประดับก่อนนะ ก่อนที่จะย้อนกลับมาที่อาวุธนะ ประดับเนี่ยก็ได้หลายอย่างครับ Strength Glove ก็ได้ Dex Glove ก็ได้นะครับ พอใส่ได้ถ้ามีไปเจาะรูได้ หรือว่ามีคนขายเจาะรูก็ใส่เซรอมก็ได้นะครับ หรือว่าใครจะไปใส่การ์ดอื่นก็ได้นะ แต่ผมเห็นเขาชอบใส่เซรอมกันนะทำไลท์หลอดกัน แล้วก็Badium Earring นะครับสำหรับคนไม่ค่อยมีงบราคาไม่ค่อยแพงนะครับ หรือว่าอีกอันนึงคือ Silver Smith Bracelet All Status บวก1นะครับ แล้วก็ผมเอามาใส่ การ์ด teleport เรียบร้อยเลยครับ เพราะว่า เจ้า Spellbreak เนี่ย ใช้ดีในการฟาร์มแลบนะครับ แล้วก็ ในการลง instant หลายๆตัวพวกดันหนอนอะไรงี้ก็ไป Spellbreak บอสเพื่อที่จะลดทอน HP บอสได้นะครับ ส่วนอีกงานหนึ่งที่เขาใช้กันผมเห็นเขาใส่กันนะ มี Olin Glove ก็คือใช้กับคู่กับเซตโอลีนนะครับ แล้วก็Bagonova Tattoo ถ้าคุณถือขวาน คู่กับ Giant Axe หรือว่า Hurricane Fury Bagonova Tattoo ผมว่าจะแรงกว่าในประดับอื่นๆทั้งหมดนะครับ อันนี้ยังไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าผมมีแค่ตัว Giant Axe อย่างเดียว แล้วก็ลอง test ดูแล้ว ก็แรงครับ ก็แรงอยู่ดี แรงอยู่เหมือนกัน โอเค เรามาถึงเจ้าปัญหาครับผม นั่นคือเจ้า อาวุธนั่นเองนะครับ อาวุธเนี่ยผมขอไล่ตั้งแต่งบน้อยไปถึงงบเยอะเลยแล้วกันนะครับ อาวุธของ Genetic เนี่ยมันได้หลายอย่างมาก ขึ้นอยู่กับว่าคุณเอาไปทำอะไรนะครับ อ่ะงบน้อยสุดนะครับ ก็คือ Luber เนี่ย มันจริงๆ ก็เป็นอาวุธที่ค่อนข้างกลางๆนะครับ ไม่ได้ดีมาก เพราะว่ามันเป็นดาบมือเดียว แนะนำว่าให้บวก 7 ขึ้นไปนะครับ EA ประมาณ 6 EA 6 นี่หมายความว่าไง คือหมายความว่าผลรวม EA ครับให้ได้มากกว่า 6 นะครับ ก็คือ EA 33 23 นี่คือ 5 นะ 33 นี่คือ 6 นะครับ EA 6 ขึ้นไปถึงจะเริ่มเห็นผลนะครับ EA 6 EA 6 ขึ้นไปเนี่ยจะต่าง E 5 ผมว่ารู้สึกว่าค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ ผมไม่แน่ใจว่าทำไมมันต่างเยอะขนาดนั้น ทั้งๆที่มันห่างแค่ 2% เองนะครับ ก็ใส่การ์ด Archer Skeleton ก็ได้นะครับ อย่าเพิ่งไปใส่การ์ดอื่นเลย ผมว่า Archer น่าจะครอบคลุมที่สุดนะครับ งบเยอะขึ้นมาหน่อยก็เป็นบวก7คาถา Earth นะครับ หรือ Earth นั่นเอง EA 6 ขึ้นไปเหมือนกันนะครับ มีงบขึ้นมาอีกนิดนึงก็เป็นบวก7ถึงบวก8 Razor Axe นะครับ Razor Axe เนี่ยก็ เป็นขวานมือเดียวที่น่าดีที่สุดตอนนี้นะถ้าเกิดคิดจะใส่นะครับ แล้วก็ถ้ามีงบอีกนิดนึง เล่นมาอีกหน่อยเพราะว่า Razor Axe เนี่ยมันตีขนาดใหญ่ 100% ก็จริงนะครับ แต่ว่าขนาดกลางขนาดเล็กนี่ไม่ไหวเลยนะครับ อย่าง Earth เนี่ยยังดีคาถา Earth ยังดีอย่างนึงคือมันตีขนาดกลางขนาดใหญ่ 100% ขนาดเล็กมันไม่สู้ ลูเบอร์เนี่ยแพ้ขนาดใหญ่นะครับ แต่ว่ากลางกับเล็กก็โอเคอยู่คากาเมสก็โอเคนะครับ ในระดับ1บวก8ถึงบวก9นะครับบวก10ได้ยิ่งดีเลย ผมเคยใช้คากาไปถึงจนประมาณเลเวล120 ถึงจะเปลี่ยนอาวุธนะครับ แล้วก็อีกอันนึงเป็น Magical Blade นะครับ เป็นอาวุธเลเวล4อันนี้ค่อนข้างดีเลยนะ ผมลองใช้ดูแล้วมันแรงพอๆกับดาบแดงดาบฟ้าเลยนะครับ แต่ว่าปัญหาคือมันไม่มีขายครับผม หายากมากเลยตอนนี้ <coughs> โอ้ขออภัยครับผม บวก8ถึงบวก10 Magical Blade เนี่ยถึงจะแรงเท่ากับประมาณ ดาบแดงดาบฟ้านะ ในจริงๆมันแรงเท่ากันเลยครับ เอาอย่างนี้ดีกว่า เพราะว่า Magical Blade เนี่ย Attack มันเท่าๆกันกับดาบแดงดาบฟ้า แต่ว่าข้อเสียในอนาคตเนี่ยคือ Magical Blade มัน enchant ไม่ได้นะครับ ดาบแดงดาบฟ้ามา enchant ได้ แล้วก็งบมีขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็คือขวานทองบวก10นั่นเอง ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมมากเลย เพราะว่าเป็นอาวุธที่ค่อนข้าง budget นะครับ แต่ว่ามันต้องใช้เลเวลนิดนึงนะครับ กว่าจะแรงเท่าพวก Giant Axe หรือ Hurricane Fury นะครับ อ่ะ อันนี้มัน special boss นิดนึงนะครับ ก็คือบวก8บวก10เบโยลังกัมนะครับ เบโยลังกัมเนี่ยเป็นดาบที่ drop จาก Master Swiss Halberd นะครับ ถ้าเซิร์ฟอื่นเนี่ยน่าจะมีเซิร์ฟผมยังไม่เคยเห็นสักอันเลยนะ ไม่น่าจะมีคนล่าตัว Master Swiss Halberd นะครับ เป็นบอสโคนั่นเอง อ่ะ มีงบขึ้นมาอีกนิดนึง อันนี้หาง่ายหน่อยนะครับ Giant Axe นะครับ Giant Axe EA 7 ขึ้นไปนะครับ แนะนำว่าบวก8ถึงบวก9บวก10 ได้ยิ่งดีครับผม มันค่อนข้างแรงเลย เพราะว่ามอนหลังๆเนี่ยจะเป็นขนาดใหญ่ค่อนข้างเยอะนะครับ ลองสังเกตดูดีๆนะ ขนาดเล็กจะน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าไม่นับไอตัวในไบฟอสนะ อ่ะต่อไปงบ เริ่มสร้างบ้านแล้วครับ ดาบฟ้ากับดาบแดงครับผม ดาบฟ้าดาบแดงเนี่ย ถ้าใครมีหมวกแกะแล้วก็แนะนำเป็นดาบฟ้าดีครับ เพราะว่ามัน combo คู่กันนะ ถ้าใครไม่มีก็คือแนะนำเป็นดาบแดงครับ บวก7ถึงบวก12นะครับ ใส่ AS หรือว่าม้าดำก็ได้ แรงพอๆกันเลย ผมตอนแรกใช้ Magical Blade ปลายยานะครับ ตอนแรกผมนึกว่า Magical Blade มันแรงแล้วนะ แต่พอมาใช้ดาบฟ้าเนี่ย คือตอนนี้ผมใส่ดาบฟ้าแทนกะว่ารอหมวกแกะคือมันมี ดาบฟ้าสามม้าดำแรงพอๆกันเลยครับ เผลอๆแรงกว่าด้วยผมไม่เข้าใจเหมือนกัน มันคิดได้ไงวะเพราะว่า Magical Blade เนี่ยมันได้ M Attack อีก110เลยนะ แต่ทำไมอยู่ดีแม่ง คือไปไปมาไอ้เหี้ยดาบฟ้า3ม้าดำ ดันปลายยาแรงกว่า อันนี้ผมไม่ get เหมือนกันนะอันนี้ใครรู้ก็คอมเมนต์กันบอกไว้ได้นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายครับ meta ของ patch น่าจะเป็น meta ประมาณสักหลายหลายหน้าเลย ก็คือ Hurricane Fury นะครับ บวก8ถึงบวก12 นะครับ บวก12 ได้ยิ่งดี EA 7 ขึ้นไปนะครับ Hurricane มาตั้งคีต้อง E 7 EA 8 แล้ว ที่ EA ยังไม่สามารถไปถึงบวก 10 หรือบวก 12 EA 10 EA 12 ได้เพราะว่าตัว C กอนเกอร์ยังไม่เข้านะครับ แต่ว่า GM แง้มมาแล้วนะ บอกว่าจะเข้าภายในเร็วๆนี้นะครับผมก็เราก็มาลองลุ้นกันนะ ว่ามันจะเข้าจริงหรือเปล่า โอเค มาถึงในส่วนของ Shadow นะครับ Shadow เนี่ย แน่นอนครับ ส่วนหัวเนี่ย ผมแนะนำว่าเป็น Attack 5%ไปเลย ก็คือ Attack 1 แล้วก็ Attack 1 แล้วก็ตัวข้างล่างก็คือ Attack 1 Lower ใส่ครบ 3 ชิ้น ผมจำไม่ผิดมันจะเป็นบวก Attack 5%นะครับ เนี่ย มันจะมีชิ้นไหนบอกว่าจำไม่ได้แล้วอะ นี่ไง Attack 1 5%ถ้า Enchant Middle Lower Attack บวก 1 อีกก็เป็น 2 บวก 2%นะครับ คือเป็น 3%แล้วก็บวก 1 บวก 1 เป็น 5%นะครับ อันนี้คิดว่าน่าจะดีที่สุดแล้วนะ แล้วก็ส่วน ตัวก็คือเป็น Ancient Shadow คู่กับ King Bird นะครับ อันนี้น่าจะเป็นเซตที่ดีที่สุดแล้วนะครับ 2 ชิ้นนี้ใส่พร้อมกัน Attack บวกกันประมาณ 30 นะ ค่อนข้างเยอะเลยครับ แล้วก็ได้นี่ด้วย Rend Damage เพิ่ม 1%อ่ะ 2%สิ เพราะว่า King Bird มันได้ 1%นะครับ เป็น 2%นะครับโหนี่ได้ค่อนข้างเยอะนะ 2%ของ ไอ้ Rend Attack เปอร์เซ็นต์เนี่ย มันจะไปคูณตอนสุดท้ายเลยนะครับ สมมติ คุณทำ damage ได้10,000มี Rend Attack เปอร์เซ็นต์สัก 10%มันจะเป็น 11,000 เลยนะครับ มันจะคูณตรงๆอย่างนี้เลย เพราะว่ามันคิดเป็น damage สุดท้าย Final Damage นะครับ แล้วก็ส่วน Off Hand ผมยังไม่ค่อยเห็นอะไรดีๆนะ ตอนนี้ก็คือใส่ Stability T กับพวก อันนี้ใส่ไปเล่นๆอ่ะ ผมไม่มีอะไรใส่ ส่วนปีกผมยังไม่ใส่นะครับ อากาว่าจะรอ เซ็ต รอปีกให้มันสวยๆก่อน <laughs> ค่อยไปหามาใส่นะ แล้วก็ส่วนประดับก็แนะนำเป็น Independent นะครับ Independent เนี่ยหาค่อนข้างยากแล้วเซิร์ฟผมไม่มีขาย แล้วก็ถ้าใครมีคิดไม่ออกก็ใส่เหมือนผมก็ได้ครับ เป็น Heart Earring นะครับ <laughs> บวกเลือด ก็เรามีเลือดก็ดีกว่าไม่มีครับ คือใส่เป็น Heart Earring ไปก็ได้นะครับ โอเคนี่คือเป็นการบอกของสวมใส่นะครับคร่าวๆนะครับ ก็คือตั้งแต่งบปานกลางจนถึงงบสูงเลย ถ้าใครมีของที่มันดีกว่านี้ หรือว่ามีไอเทมที่คิดว่าเพื่อนๆคิดว่าเฮ้ยอันนี้มันดีกว่านะพี่อะไรเงี้ย อันนี้มันแบบค่อนข้างโอเคกว่า หรือว่าไปลองใช้งานแล้วพอลอง test แล้วมันดีกว่า ก็ลองบอกกันมาได้นะครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกันเพราะว่าผมจะพัฒนาตัวเจเนให้มัน ไปสุดกว่านี้อีก ตอนนี้คือพยายามหา Hurricane Fury กับโบแก่อยู่นะครับ จะได้แบกเพื่อนๆได้นะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอจากลาเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดติดตามช่องกด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับ มีอะไรสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผมพยายามตอบทุกคอมเมนต์อยู่แล้ว ช่วงนี้ที่หายไปไม่ใช่อะไรครับ เพราะว่าโควิดมันเริ่มหายแล้ว งานก็ต้องมาครับ <laughs> งานก็ต้องมาก่อน จะ live stream ก็ไลฟ์ไม่ได้ครับผม ลองไปไลฟ์ที่บ้านแล้วกระตู้คีบหายเลยครับ ก็ยังไงก็ลองติดตามช่องไว้นะครับ เผื่อจะมีอะไรดีๆ มาแจกกันนะ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ